สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีพฤษภ ประจำเดือนธันวาคม 2567 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคุณชาวราศีพฤษภดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลย เรามาเริ่มจากการงาน ถ้าพูดถึงการงานของชาวราศีพฤษภนั้น ในช่วงเดือนนี้นะครับ เป็นเดือนที่ผลงานของคุณออกมาดีโดดเด่นมากนะครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้สื่อออนไลน์ในการทำงานในการประชาสัมพันธ์นะครับ ผลงานออกมาดีครับ ได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงเกียรติยศนะครับ ได้รับการส่งเสริมสนับสนุน สำหรับคนที่ รับราชการและทำงานประจำแล้วถ้าช่วงนี้คุณไปคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะไปอบรมสัมมนาหรือหาความรู้ออนไลน์เพิ่มเติมก็ตามแต่นะครับ จะทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้น <coughs> โทษครับ บางคนอาจจะมีอาชีพเสริมเพิ่มเติม หรือมีคนหางานมาให้คุณนะครับ คุณก็จะได้งานเพิ่มเติม มีรายได้เพิ่มเติมขึ้นด้วยครับ ต่อไปสำหรับคนที่ทำธุรกิจ ในเดือนนี้ธุรกิจมีโอกาสที่จะโดดเด่น มีโอกาสที่จะปังได้นะครับ ถ้าคุณอาศัยความขยัน อาศัยการปล่อยโปรโมชั่นใหม่ๆออกไปนะครับ แล้วพยายามที่จะสร้าง connection ใหม่ๆทำงานเป็นทีมครับ การทำงานเป็นทีมนั้นจะช่วยให้คุณโดดเด่นขึ้นนะครับ แล้วธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จไม่ยากนะครับ ขณะเดียวกันนั้นในช่วงนี้นะครับ ให้คุณพยายามสร้างเครือข่ายมากๆหน่อย สร้าง connection ใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับ แล้ว connection ใหม่ๆนั้นจะเป็นคนบอกต่อ ช่วยคุณในการที่จะส่งเสริมธุรกิจให้มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นครับ สิ่งดีๆมันจะเข้ามาเพิ่มนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณเองว่ามีความขยันมากน้อยเพียงใดนะครับสำหรับธุรกิจที่ดีของชาวราศีพฤษภนะครับ ก็ได้แก่ธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์ ธุรกิจเกี่ยวกับความงาม ธุรกิจที่เป็น organize นะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับ การศึกษาก็มาได้ดีนะครับ คนที่ทำเกี่ยวกับนายหน้าเองก็ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ อาศัยความขยันสักหน่อยแล้วจะดี ต่อไปสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะต้องอาศัยความมุมานะพยายามเพิ่มเติม เนื่องจากว่าบางคนนั้นอาจจะมีงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีงานยุ่งเหนื่อยครับ แต่ถ้าคุณขี้เกียจและไม่สนอกสนใจ แทนที่ความสำเร็จจะมาถึงคุณกลายเป็น มีปัญหาเข้ามาแทนที่นะครับแล้วในช่วงนี้สงบปากสงบคำสักหน่อยนะครับกับเพื่อนของคุณเองระวังจะเกิดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นมีการขัดขากันได้นะครับแล้วเดี๋ยวความสำเร็จจะกลายเป็นความเสียหายได้นะครับถ้าไม่สงบปากสงบคำต่อไปสำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการหางานประจำทำในเดือนนี้นะครับไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติมปรับเปลี่ยนตัวเองบ้างตั้งแต่บุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมนะครับแล้วลุกขึ้นเดินออกไปสมัครงาน การสมัครงานของชาวราศีพฤษภนั้นจะต้องอาศัยคนอื่นด้วยนะครับเช่นไปเจอคนรู้จักถ้าเขาจะช่วยก็ให้เขาช่วยนะครับเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุ้มชูด้วยนะครับคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้งานมาดังที่หวังและตั้งใจครับสำหรับบางคนนั้นงานที่เข้ามาอาจจะไม่ตรงกับศักยภาพความรู้ความสามารถของคุณในตอนนี้แต่คุณรับงานไว้ก่อนนะครับแล้วไปเรียนรู้ไปปรับปรุงตัวเองเอาพัฒนาตัวเองเข้าหางานแล้วความสำเร็จมันก็จะเป็นของคุณ ต่อไปมาดูกันต่อเรื่องการเงินนะครับ สำหรับเรื่องการเงินนั้นถ้าพูดถึงรายรับก่อนนะครับรายรับจะมีเข้ามามากขึ้น โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจทำการค้าทำอาชีพเสริมนะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้เงินมากนะครับมีผลประโยชน์มีผลกำไรมากนะครับ สำหรับในช่วงนี้นั้นคุณเองบางคนอาจจะมีโชคลาภเข้ามานะครับโดยเฉพาะคนทำธุรกิจอาจจะไปเจอเข้ากับเพื่อนเก่าที่ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับการเงินของคุณด้วยนะครับมีการแนะนำลูกค้าใหม่ๆให้ด้วยเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถือว่าการเงินเข้ามาค่อนข้างมากขึ้นนะครับดีขึ้นแต่ในขณะเดียวกันรายจ่ายก็มีมากด้วยนะครับบางคนนั้นมาทั้งจากรายจ่ายประจำจากหนี้สินเดิมนะครับแล้วบางคนนั้นมีรายจ่ายเนื่องจากภาษีสังคมมากยิ่งขึ้นมีกิจกรรมทางสังคมมากนะครับในช่วงนี้งานเลี้ยงต่างๆเข้ามาคุณก็ต้องรัดเข็มขัดบ้างต้องรู้จักวางแผนรู้จักประหยัดนะครับถ้าไม่ต้องการให้เกิดความเสียหายกับตัวคุณนะครับ ในช่วงเดือนนี้อย่าเพิ่งไปค้ำประกันให้ใครหรืออย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะครับเดี๋ยวจะเกิดปัญหาได้ ต่อไปเป็นความรักครับสำหรับคนที่โสดอยู่มีโอกาสนะครับที่จะพบจะเจอคนถูกอกถูกใจ บางคนนั้นไปเจอเข้ากับคนที่คุณเคยรู้จักนะครับหรือคนรู้จักเนี่ยไปแนะนำให้เจอคนที่คุณถูกอกถูกใจเข้านะครับจะอย่างไรเสียนะครับในเดือนนี้ลองคบกันดูก่อนลองเริ่มจากเป็นเพื่อนนะครับศึกษาดูปนิสัยใจคอกันก่อนว่าไปกันได้หรือไม่และที่สำคัญต้องดูด้วยนะครับว่าเขาโสดอยู่หรือเปล่าถ้าเขาโสดอยู่จริงๆแล้วอุปนิสัยใจคอไปกันได้ค่อยยกระดับความสัมพันธ์จากเพื่อนเป็นคนรักตรงนั้นจะดีกว่านะครับแต่ถ้าคุณรีบร้อนเกินไประวังจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้เดี๋ยวเหนื่อยนะครับเดี๋ยวจะวุ่นวายมาก สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่ ในเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่คุณสองคนมีเวลาให้กันมากขึ้นนะครับแต่ดูเหมือนค่อนข้างจะเหนื่อยสักหน่อยเมื่ออาจจะล้าจากการงานนะครับยุ่งกับการงานเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถ้าใจร้อนถ้าวู่วาม ระวังจะเกิดการกระทบกระทั่งกับเรื่องไม่เป็นเรื่องได้นะครับแต่ถ้าคุณใจเย็นใช้เหตุใช้ผลค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะครับแล้วหากิจกรรมดีๆมาทำร่วมกันเพิ่มขึ้นก็จะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ สำหรับ คนที่แต่งงานแล้วที่มีคู่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่นะครับบางคู่นั้นมีข่าวดีเข้ามามีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัวและทำให้คุณมีความสุขมากแต่ในขณะเดียวกันนะครับในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะเหนื่อยล้าสักหน่อยหนึ่งหรือไม่ก็คนรักที่อาจจะเหนื่อยล้าวุ่นวายกับการงานนะครับทำให้เกิดภาวะเครียดเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะครับ บางช่วงบางเวลานะครับดูเหมือนคุณสองคนอาจจะแยกกันอยู่คนละมุมของบ้านนะครับไม่ค่อยจะพูดคุยกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นหากิจกรรมดีๆมาทำร่วมกันให้มากขึ้นครับก็จะช่วยความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นดีมากยิ่งขึ้น สำหรับสุขภาพของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ต้องดูแลสุขภาพนะครับเนื่องจากว่ามีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้ง่ายบางคนนั้นความดันโลหิตผิดปกตินะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือดหรือแพ้อาหารแพ้อากาศขึ้นมาได้ด้วยนะครับต้องดูแลสุขภาพให้ดีแล้วกัน สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณค่อยแอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวงผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและใช้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรักขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่นะครับแล้วอย่าลืมนะครับผมทำคลิปสำหรับ ภาพรวมของปี 2568 ไว้ให้จะอย่างไรค่อยเข้าไปติดตามรับชมแล้วกันนะครับส่วนคลิปรายเดือนนั้นเดี๋ยวจะทำทุกเดือนเหมือนเดิมนะครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ